คุณเชื่อในคำกล่าวที่ว่า การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในสุขภาพไหมครับ หลายคนพยายามประหยัดทุกอย่าง แม้กระทั่งค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ จนกระทั่งวันที่ร่างกายส่งสัญญาณเตือน ตอนนั้นเองที่ค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซม จะสูงกว่าค่าใช้จ่ายในการป้องกันหลายเท่าตัวครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ห้า ข้อการเงิน ฉลาดเกษียณนะครับ การเกษียณที่ชาญฉลาดไม่ได้หมายถึงการมีเงินกองใหญ่ที่สุดในธนาคารเท่านั้นครับ แต่หมายถึงการมีสุขภาพที่แข็งแรง พอที่จะใช้เงินนั้นได้อย่างมีความสุขต่างหากครับ การจ่ายเงินเพื่อสุขภาพอย่างมีกลยุทธ์ จึงไม่ใช่ค่าใช้จ่าย แต่เป็นการลดความเสี่ยงทางการเงินที่เกิดจากโรคภัยไข้เจ็บครับ วันนี้ผมจะมาเปิดเผย ห้า ค่าใช้จ่ายผูกคอที่ควรจ่ายเพื่อสุขภาพ ซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายที่คุณควรทำให้เป็นงบประมาณคงที่ในชีวิต เพื่อรับประกันว่าชีวิตหลังเกษียณของคุณจะเต็มไปด้วยพลัง และปราศจากความกังวลเรื่องค่ารักษาพยาบาลครับ ค่าใช้จ่ายเพื่อสุขภาพ หนึ่ง หนึ่ง ค่าตรวจสุขภาพประจำปีแบบละเอียดที่เกินกว่าการตรวจพื้นฐาน การตรวจสุขภาพประจำปี คือการตรวจสอบบัญชีร่างกาย ที่จะช่วยให้คุณจับสัญญาณความเสี่ยงได้ตั้งแต่เนิ่นๆ ก่อนที่จะกลายเป็นวิกฤตครับ ความผิดพลาดคือการเลือกแพ็กเกจตรวจสุขภาพที่ถูกที่สุด ซึ่งมักจะครอบคลุมแค่การตรวจพื้นฐานเท่านั้น แต่ละเลยการตรวจเฉพาะทางที่สำคัญตามช่วงวัย เช่น การตรวจมะเร็งลำไส้ การตรวจความหนาแน่นของกระดูก หรือการตรวจฮอร์โมน การยอมจ่ายเงินเพิ่มสำหรับแพ็กเกจที่ละเอียด จะทำให้คุณได้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับสุขภาพของคุณ และทำให้คุณสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้ทันท่วงที ซึ่งช่วยป้องกันการเกิดโรคเรื้อรังที่ค่ารักษาแพงลิบหลิ่ว คุณต้องพิจารณา อายุและประวัติครอบครัวของคุณ เพื่อเลือกการตรวจที่เหมาะสม ให้มองว่าค่าใช้จ่ายนี้คือค่าประกันภัยล่วงหน้า ที่จะช่วยให้คุณประหยัดเงินได้หลายแสนบาทในอนาคต เพราะการป้องกันย่อมดีกว่าการรักษาเสมอครับ ค่าใช้จ่ายเพื่อสุขภาพ สอง การลงทุนในเครื่องกรองน้ำและเครื่องฟอกอากาศคุณภาพสูง ค่าใช้จ่ายนี้อาจดูเป็นก้อนใหญ่ในตอนแรก แต่มันคือการสร้างสิ่งแวดล้อมที่ปลอดภัยสำหรับร่างกายของคุณทุกวินาทีที่คุณอยู่ในบ้านครับ ความผิดพลาดคือการละเลยคุณภาพของน้ำและอากาศในบ้าน ซึ่งเป็นปัจจัยที่เราบริโภคเข้าไปตลอดเวลา น้ำที่สะอาดบริสุทธิ์และอากาศที่บริสุทธิ์ โดยเฉพาะในเมืองใหญ่ที่มีมลภาวะสูง คือการลดภาระการทำงานของอวัยวะภายใน และป้องกันโรคภูมิแพ้ หรือโรคระบบทางเดินหายใจที่ต้องเสียเงินรักษาในระยะยาว การลงทุนในระบบนี้จึงเป็นการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนต่อสุขภาพที่คุ้มค่ามาก คุณควรจัดงบประมาณเพื่อซื้อเครื่องกรองน้ำและเครื่องฟอกอากาศที่มีมาตรฐานสูง และกำหนดให้มีค่าใช้จ่ายผูกคอสำหรับการเปลี่ยนไส้กรองแผ่นกรองตามกำหนดอย่างเคร่งครัด การจ่ายค่าใช้จ่ายคงที่นี้ คือการจ่ายเงินเพื่อซื้อคุณภาพชีวิตที่ยืนยาวและปราศจากสารพิษครับ ค่าใช้จ่ายเพื่อสุขภาพ สาม ค่าอาหารเสริมเฉพาะบุคคล ตามคำแนะนำของแพทย์หรือนักโภชนาการ ในยุคที่อาหารที่เราทานมีสารอาหารลดลง การเสริมวิตามินและแร่ธาตุที่ร่างกายขาดไป จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งครับ ความผิดพลาดคือการซื้ออาหารเสริมตามกระแส หรือซื้อตามเพื่อน โดยไม่รู้ว่าร่างกายตัวเองขาดอะไร หรือเกินอะไรไปบ้าง ซึ่งอาจไม่มีประโยชน์หรือเป็นอันตรายด้วยซ้ำ ค่าใช้จ่ายผูกคอสำหรับอาหารเสริมที่ผ่านการวินิจฉัย และแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ จะช่วยเติมเต็มช่องว่างทางโภชนาการที่คุณขาดไปอย่างตรงจุด และเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของร่างกายและสมองของคุณได้อย่างชัดเจน คุณต้องจ่ายเงินสำหรับการทดสอบความขาดแคลนสารอาหารก่อนที่จะซื้ออะไร ให้มองค่าอาหารเสริมเฉพาะบุคคลนี้ เป็นค่าใช้จ่ายในการเพิ่มประสิทธิภาพที่ทำให้ร่างกายของคุณทำงานได้เต็มที่ทำให้คุณมีพลังงานมากขึ้นทำงานได้ดีขึ้น และลดความเสี่ยงของโรคที่เกิดจากการขาดสารอาหารที่สำคัญครับ ค่าใช้จ่ายเพื่อสุขภาพ สี่ ค่าบริการด้านสุขภาพจิตและภาวะหมดไฟ Mental Health Service สุขภาพจิตคือรากฐานของสุขภาพกาย การจ่ายเงินเพื่อดูแลสุขภาพจิตของคุณ เป็นการลงทุนที่ส่งผลดีต่อทุกด้านของชีวิต รวมถึงการเงินด้วยครับ ความผิดพลาดคือการเชื่อว่าปัญหาทางอารมณ์ และความเครียดสามารถหายได้ด้วยการพักผ่อนเพียงอย่างเดียว ซึ่งความจริงคือ ความเครียดเรื้อรังนำไปสู่ปัญหาสุขภาพกายร้ายแรง เช่น โรคหัวใจ ความดัน และความเสื่อมของสมอง การจ่ายค่าใช้จ่ายผูกคอสำหรับการปรึกษานักจิตวิทยา โค้ชด้านภาวะหมดไฟ หรือคลาสทำสมาธิ จึงเป็นการจัดการกับต้นตอของความเจ็บป่วยทางกายหลายอย่าง คุณควรจัดสรรงบประมาณสำหรับการบำบัดเชิงป้องกัน preventive therapy แม้ในวันที่คุณรู้สึกสบายดี ให้มองค่าใช้จ่ายนี้เป็นค่าซ่อมแซมระบบปฏิบัติการสมองที่ทำให้คุณคิดได้ชัดเจนขึ้น มีสมาธิมากขึ้น และตัดสินใจทางการเงินได้อย่างมีเหตุผลมากขึ้น ซึ่งจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานและรายได้ของคุณอย่างยั่งยืนครับ ค่าใช้จ่ายเพื่อสุขภาพ ห้า ค่าใช้จ่ายผูกคอสำหรับรองเท้าและเครื่องนอนที่ดีที่สุด นี่คือค่าใช้จ่ายที่หลายคนมักจะประหยัด แต่จริงๆ แล้วเป็นค่าใช้จ่ายที่ช่วยลดความเจ็บปวดในชีวิตประจำวันได้มากที่สุดครับ ความผิดพลาดคือการทนใช้รองเท้าที่สึกหรอ หรือที่นอนที่ไม่ได้มาตรฐานเพียงเพื่อประหยัดเงิน การยืน เดิน และการนอนหลับเป็นกิจกรรมที่เราทำมากที่สุดในชีวิต การลงทุนในรองเท้าที่มีคุณภาพที่รองรับสรีระได้ดี และเครื่องนอนที่ช่วยรองรับกระดูกสันหลัง จะช่วยป้องกันอาการปวดหลังเรื้อรัง อาการบาดเจ็บที่ข้อต่อ และเพิ่มคุณภาพการนอนหลับของคุณได้อย่างมหาศาล คุณควรตั้งงบประมาณคงที่ในการเปลี่ยนรองเท้าวิ่งทำงานทุกๆ หกถึงสิบสอง เดือน และวางแผนเปลี่ยนที่นอน หมอนที่ได้มาตรฐานตามรอบเวลาที่เหมาะสม ให้มองค่าใช้จ่ายนี้เป็นการยืดอายุการใช้งานของข้อต่อและกระดูกสันหลัง ซึ่งจะช่วยให้คุณมีอิสระในการเคลื่อนไหว และไม่ต้องเสียเงินจำนวนมากไปกับรักษาทางกายภาพบำบัดในอนาคตครับ การเกษียณที่ชาญฉลาด คือการมีสุขภาพดีพอที่จะใช้ชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขครับ และการจ่าย ห้า ค่าใช้จ่ายผูกคอเพื่อสุขภาพนี้ คือการแสดงความรับผิดชอบต่ออนาคตของตัวเองที่ดีที่สุด เมื่อคุณลงทุนในการตรวจสุขภาพเชิงลึก เมื่อคุณสร้างสิ่งแวดล้อมที่บริสุทธิ์ และเมื่อคุณดูแลสุขภาพจิตและสรีระ นั่นแหละครับ คือการเริ่มต้นของการมีชีวิตที่มั่งคั่งอย่างแท้จริง ขอให้คุณกลับไปทบทวนงบประมาณของคุณ และตรวจสอบว่าคุณได้จัดลำดับความสำคัญให้กับ ห้า ค่าใช้จ่ายผูกคอที่ดีเหล่านี้แล้วหรือยังนะครับ ขอให้คุณอดทนและสม่ำเสมอ และจำไว้ว่าการใช้จ่ายเพื่อสุขภาพอย่างชาญฉลาดในวันนี้ คือการป้องกันไม่ให้เงินเกษียณของคุณ ต้องหายไปกับค่ารักษาพยาบาลในวันหน้าครับ เป็นยังไงบ้างครับกับ ห้า ค่าใช้จ่ายผูกคอที่ควรจ่ายเพื่อสุขภาพ สรุปสั้นๆ อีกครั้งนะครับ หนึ่ง. ค่าตรวจสุขภาพประจำปีแบบละเอียดที่เกินกว่าการตรวจพื้นฐาน สอง. การลงทุนในเครื่องกรองน้ำและเครื่องฟอกอากาศคุณภาพสูง สาม. ค่าอาหารเสริมเฉพาะบุคคลตามคำแนะนำของแพทย์หรือนักโภชนาการ สี่. ค่าบริการด้านสุขภาพจิตและภาวะหมดไฟ Mental Health Service ห้า. ค่าใช้จ่ายผูกคอสำหรับรองเท้าและเครื่องนอนที่ดีที่สุด ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดสาระดีๆ เรื่องการเงินแบบนี้อีก อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ